คนเกิดวันอังคารได้ไพ่ The World Judgment 10 ถ้วย 1 ดาบ คิงเหรียญอีกแล้วครับ โอ้โห ต้องบอกว่าคนวันอังคารจะหยิบงานใหญ่จะประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะคนที่ทำเกี่ยวข้องกับทัวร์ต่างประเทศ ต่างถิ่นต่างแดน หรือแม้กระทั่งในประเทศไทยนะครับ สิ่งที่สวยๆ งามๆ อย่างวัดภูมินทร์นะครับ จังหวัดน่านนะครับ ก็ควรมาเที่ยว ช่วงนี้นะครับ ไม่ว่าคุณวันอังคารจะทำงานอะไรอยู่ จะมีสิ่งต่างๆ การติดต่อการพูดคุย รับงานใหญ่ใครที่รอการประมูลนะครับ จะมีโอกาสประสบความสำเร็จและมีสิ่งต่างๆ ที่ดี แต่งตัวให้สวย แต่งตัวให้หล่อนะครับ รวมถึงใครที่มีคดีความปัญหาสิ่งต่าง สิ้นสุดแล้วครับ จะยกฟ้องหรือได้รับชัยชนะประสบความสำเร็จในสิ่งต่างๆ เพราะว่าไพ่ Judgment คือแปลความหมายว่าห้วงแห่งเวลาสิ้นสุดทุกข์สิ้นสุดทรมาน มีความกังวลใจ ทุกอย่างจะผ่านพ้นสิ่งที่สวยงามสิ่งที่ดีจะเข้ามาใครที่สอบอยู่นะครับ น้องๆหนูๆหรือแม้กระทั่งสอบในเรื่อง เลื่อนขั้นเรื่องตำแหน่งจะประสบความสำเร็จแน่นอนครับ เพียงแต่ใช้ความใจเย็นและรอคอยความสำเร็จ เรื่องของการเงินครับ ช่วงนี้เงินเข้ามาตั้งแต่เช้ายันค่ำเรียกว่ามีความประสบความสำเร็จในสิ่งต่างๆ ใช้จ่ายซื้อขายแลกเปลี่ยนมีสิ่งต่างๆ ได้ดีครับ เรื่องของโชคลาภจะดวงดีกับ 3 ตัวหน้า หมายเลขบัตรประชาชนให้โชคให้ลาภเรื่องของความรักครับ มีดวงโดดเด่นเลยครับ การแต่งงาน งานเลี้ยงงานฉลองหรือแม้กระทั่งคนโสดนะครับ มีโอกาสพบปะคนรักนะครับ กับสายชาวต่างชาติอีกแล้ว โอ้โห ในช่วงนี้ต้องบอกว่าพบรักในต่างประเทศ พบรักเป็นชาวต่างชาติ หรือแม้กระทั่งเกี่ยวข้องกับเจอปุ๊บรักปั๊บนะครับไพ่ Judgment ขึ้นมาก็เรียกว่าถูกชะตากัน ตามองตามีความรู้สึกว่ารักห่วงใยตับ เก็บตามกลับกันไปเสื้อผ้า เก็บเสื้อผ้า เก็บทุกอย่างนะครับหนีตามกันเลยนะครับ แต่หนีตามกันแบบรักนะ ไม่ต้องกังวลใจเลย สร้างครอบครัวมีความเข้มแข็ง เพราะฉะนั้นจงเชื่อใจเขาครับ และเชื่อใจตัวเราเองสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วครับ จะพบกับสิ่งต่างๆที่ดี ลูกหลานบริวารคนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งคนรัก จะมอบสิ่งต่างที่ดีให้ การเงินความมั่นคงบ้านที่อยู่อาศัย เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ยิ้มให้เก่งเอาใจกันให้ดีนะครับ เรื่องของสุขภาพครับจะไม่มี อุปสรรคใด ๆ จะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเรียกว่าคนเจ็บคนป่วยดีวันดีคืนหาย และคนที่ดูนะครับแข็งแรงนะครับ มีความสุขใจอ่ะอิทธิพลของ The World ขึ้นมาเป็นเงี้ยยกเว้นอะไรไหมครับ ยกเว้นน้ำหนักขึ้นครับ กินดีอยู่ดีมีความสุขเงินก็เข้า แบ่งเวลาไปออกกำลังกายบ้างนะ หรือพากันไปทำบุญนะครับ ที่จังหวัดน่านนะครับ มีสิ่งที่ดีเป็นนะครับวัด นะครับ ตาล โอ้วัดตาลอะไรผมลืมอีกแล้ว นะครับ วัดภูมินทร์นี่แหละครับแหมผมจะบอกว่าวัดตาลนะครับ ผมไปทำบุญมาแท้ๆดันขี้ลืมอาจารย์มงคลรอดที่ทำขอโทษด้วยนะครับ ก็มีสิ่งต่างๆที่ดีว่ากันไปแล้วครับ